ห้องนี้นะคะ 30 ตารางเมตรปล่อยให้เช่าค่ะ อยู่ที่ศุภาลัยพระนั่งเกล้านะคะ เจ้าพระยา ห้องสตูดิโอแบบนี้นะคะ ชั้น 14 ราคาปล่อยเช่าดีมากค่ะ ท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ มีราคาพิเศษให้แน่นอนค่ะ โต๊ะเตียงตู้นะคะ ให้ครบเลย พาไปชมในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมในส่วนของ ครัว สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็มีให้ครบนะคะ ตัวนี้โถสุขภัณฑ์นะคะ พื้นที่ shower box เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ถัดมามาชมในส่วนของ ห้อง ครัว มีพื้นที่ห้องครัวที่มีตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่แยกไว้ให้ชัดเจน พื้นที่สำหรับวางไมโครเวฟนะคะ มีให้ที่ล้างจานนะคะ เคาน์เตอร์บนล่างค่ะ พื้นที่สำหรับเครื่องซักผ้าแล้วก็ระเบียงด้านนอก วิวสวยมาก ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามมาได้ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ห้องนี้นี่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงค่ะ เพื่อนบ้านติดกันมีแค่ไม่กี่ห้อง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ทำเลดี